ผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับก็ได้มีการเผยแนวคิดในเรื่องของ Satuek Model สร้างวิศวกรผ่านชุมชนหุ่นยนต์ครับคุณผู้ชมครับนายทัชเวชสารติบูลครับผู้อำนวยการโรงเรียนสตึกจังหวัดบุรีรัมย์เปิดเผยว่าจากผลการประเมินคุณภาพภายนอกในรอบที่ผ่านมาทำให้สถานศึกษาครับได้มองเห็นถึงจุดแข็งและก็จุดที่ควรพัฒนาหลายด้านและก็ได้มีการนำข้อเสนอแนะจากการประเมินมาปรับใช้ตั้งแต่การปรับแผนพัฒนาสถานศึกษาครับไปจนถึงในเรื่องของการสร้างโครงการและก็กิจกรรมที่หลากหลายเพื่อเสริมสร้างนะครับคุณลักษณะที่พึงประสงค์ให้กับนักเรียนรวมถึงมีการบูรณาการครับกิจกรรมในรายวิชาต่างๆเพื่อสร้างระบบการเรียนรู้ที่ครบวงจรส่งผลให้เกิดความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนครับทั้งด้านผลการเรียนของนักเรียนที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยในปี สองพันห้าร้อย โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับนักเรียนทุกระดับชั้นมีเกรดเฉลี่ยอยู่ที่ สามจุดหนึ่งสี่ แล้วผลทดสอบ โอเน็ต ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามและชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญโดยการพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษาโรงเรียนก็ได้รับรางวัล ไอ คิว เอ Award ครับก็ได้รับระดับยอดเยี่ยมด้านการจัดการเรียนการรู้ครูนะครับก็ได้มีการปรับปรุงแผนการเรียนรู้โดยเน้นทักษะของการคิดวิเคราะห์และก็วิจัยในโรงเรียนจัดการเรียนการสอนแบบนะครับมุ่งเน้นในการผู้เรียนเนี่ยเป็นศูนย์กลางพร้อมปรับปรุงหลักสูตรเพื่อลดภาระผู้เรียนตามแนวคิดลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้สร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ระหว่างครูนะครับพร้อมจัดระบบตรวจสอบแล้วก็ประเมินผลผู้เรียนอย่างเป็นระบบเพื่อนำมาพัฒนาปรับปรุงการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพแล้วก็จากความสำเร็จดังกล่าวครับทำให้โรงเรียนสตึกเนี่ยได้รับการยกย่องเป็นแบบอย่างที่ดีของสถานศึกษาในหลายๆด้านครับ
ครับ โดยเฉพาะการนำแนวคิด Satuek Model ซึ่งเป็นนวัตกรรมการเรียนรู้ด้านการสร้างสรรค์หุ่นยนต์ เพื่อการศึกษาโดยจะมีการปูสอนปูพื้นฐานให้นักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งและมีการจัดทำห้องเรียนพิเศษที่เรียกว่าชุมชนหุ่นยนต์ ซึ่งมีการเปิดรับนักเรียนที่สนใจเฉพาะทางมาฝึกฝนทักษะการเขียนโปรแกรมหุ่นยนต์ อย่างเป็นระบบจนสามารถประดิษฐ์นวัตกรรม และสร้างสรรค์ผลงานที่ใช้ได้จริง และส่งเสริมให้มีการเข้าสู่การแข่งขัน โดยที่ผ่านมาประสบความสำเร็จได้รับรางวัลทั้งระดับชาติและระดับนานาชาติมามากมาย ซึ่งรางวัลและเกียรติบัตรต่างๆ ที่นักเรียนได้รับยังสามารถใช้เป็นผลงานเพื่อเป็นใบเบิกทางสำหรับการศึกษาในระดับมหาวิทยาลัยได้อีกด้วย โดยแนวคิด Satuek Model จะใช้หลักการ พี ดี ซี เอ เป็นกรอบหลักในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา เพื่อส่งเสริมการจัดงานเรียนรู้แบบ Active Learning ที่เน้นทำงานแบบเป็นทีม และการบริหารจัดการศึกษา มีแบบมีการส่วนมีส่วนร่วมทั้งครูนักเรียนผู้ปกครองและชุมชน จนได้รับรางวัลระดับยอดเยี่ยมในโครงการสถานศึกษาต้นแบบ การจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศและซอฟต์พาวเวอร์ โดยเฉพาะด้านการใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาเป็นพื้นฐานในการส่งเสริมทักษะการคิดสร้างสรรค์ และคิดเป็นลำดับขั้นตอนแบบบูรณาการผ่านการเรียนรู้ เกี่ยวกับการทำงานของหุ่นยนต์ และบูรณาการเข้ากับหลักสูตรการเรียนรู้ของนักเรียนสายวิทย์คณิต โดยปัจจุบันโรงเรียนได้ทำ เอ็ม โอ ยู กับมหาวิทยาลัยชั้นนำด้านวิศวกรรม เช่น
สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ เพื่อร่วมกันนะครับในการจัดทำหลักสูตรที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมให้นักเรียนสำหรับศึกษาต่อด้านวิศวกรรมศาสตร์โดยตรง ซึ่งได้รับการตอบรับจากผู้ปกครองและผู้เรียนเป็นอย่างดีครับ